โปรแกรมจิตก่อนนอน ด้วยคำพูดดีๆ คำขอบคุณและสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งก่อนนอน เป็นการเพิ่มสนามพลังงานบวกให้กับจิตใต้สำนึก และเพื่อให้จิตใต้สำนึกบันทึกและดึงดูดสิ่งที่ปรารถนา คุณจะมีพลังเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังและความสดชื่น พร้อมที่จะก้าวผ่านทุกความท้าทายไปสู่ความสำเร็จ และขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้คุณสร้างชีวิตที่มีความสุขในวันนี้ได้ ควรพูดคำขอบคุณทุกวันอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน เพื่อเสริมสร้างพลังและขอบคุณทุกสิ่งที่สนับสนุนให้ชีวิตก้าวหน้า ขอบคุณวันนี้ที่ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมพลังแห่งความสดชื่น ขอบคุณที่ฉันเผชิญกับทุกความท้าทายในวันนี้ ขอบคุณวันนี้ที่เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสมหวังของฉัน ขอบคุณทุกลมหายใจอันมีค่าที่ทำให้ฉันมีโอกาสทำสิ่งที่ดีๆในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันทำทุกภารกิจในวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงด้วยพลังที่มุ่งมั่นของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองที่สามารถผ่านทุกเรื่องราวทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีในวันนี้ ขอบคุณพลังงานบวกที่ไหลเวียนอยู่ในตัวฉันเสมอ ทำให้ฉันมีจิตใจที่มั่นคง ฉันคู่ควรแล้วกับทุกความสำเร็จ ฉันชื่นชอบตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนเก่งและดีพอสำหรับทุกสิ่งในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ ฉันวางใจในทุกสิ่งที่ฉันตัดสินใจ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ ฉันวางใจในทุกสิ่งที่ฉันลงมือทำ ชีวิตฉันดีงามเสมอ ฉันเชื่อมั่นในความรักที่ฉันได้รับ ความสุขและความรักจะนำพาความมั่งคั่งเหลือเฟือมาให้ฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสุขและความสงบในจิตใจเสมอ ความสุขและความสงบทำให้ฉันได้รับสิ่งที่ต้องการ ได้รับทุกอย่างที่ปรารถนา ขอบคุณตัวฉันที่ลงมือทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ฉันเชื่อใจและศรัทธาในจักรวาล จักรวาลส่งพลังงานที่ดี ส่งพลังแห่งความรักมาให้ฉันเสมอ ฉันมั่นใจในจักรวาล ฉันรักจักรวาลของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันมีพลังงานบวกเสมอ พลังงานบวกจะดึงดูดพลังงานบวกเสมอ ทำให้ชีวิตของฉันพบแต่สิ่งที่ดีงามในทุกๆวัน ชีวิตของฉันราบรื่น ขอบคุณทุกสิ่งที่ผลักดันให้ฉันมีความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองป้องกัน ส่งเสริมฉันอยู่เสมอ วันนี้ฉันมั่นใจว่าฉันคือฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันเปิดใจรับโอกาสและอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองสมปรารถนาในสิ่งที่คาดหวังไว้ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่าฉันคือคนที่มีศักยภาพ ขอบคุณศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ศักยภาพของฉันทำให้ฉันลงมือทำอะไรก็สำเร็จ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนที่อยู่รอบตัวฉัน ทั้งครอบครัว คนรักและกัลยาณมิตร ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่เปิดโอกาสส่งเสริม และให้การสนับสนุนฉันอยู่เสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสและเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับฉัน ฉันมีพลังที่จะแก้ปัญหาและก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรค วันนี้ฉันเต็มไปด้วยพลังและมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ฉันโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้น ทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันก้าวมาถึงวันนี้ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ฉันได้ใช้ความสามารถในการสร้างความสำเร็จใหม่ๆ ขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับ ฉันพร้อมที่จะทำภารกิจในวันถัดไปให้สำเร็จ ฉันพร้อมที่จะใช้พลังแห่งความสร้างสรรค์ของฉัน เพื่อสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันมีความมั่นใจที่จะบรรลุเป้าหมาย ขอบคุณสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันเปิดรับทุกนาทีที่เป็นโอกาสทองของชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็งและทรงพลัง ฉันเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความมีสติที่มั่นคง ฉันเต็มไปด้วยพลังและความกล้าหาญ ขอบคุณตัวฉันเองที่พัฒนาและเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันมีศักยภาพที่จะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้มีพระคุณที่ช่วยให้ฉันก้าวหน้า วันนี้ฉันได้ทำในสิ่งที่รักได้สำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันขอบคุณทุกองค์ความรู้และบทเรียนที่ทำให้ฉันเป็นคนเก่งขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับความสุขและความสงบในใจ ขอบคุณพลังบวกที่แวดล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณความสำเร็จที่ฉันได้รับแล้ว และขอบคุณความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาถึง ฉันมีพลังใจที่เต็มเปี่ยมในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่สร้างสรรค์ให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ขอบคุณความโชคดีที่ร่างกายของฉันแข็งแรงและสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ฉันทรงพลัง สามารถทำทุกภารกิจสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับการมีชีวิตที่ดี สุขสมบูรณ์ ทางด้านการเงิน การงาน และความรัก ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรี ฉันเป็นเจ้าของความโชคดี ขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันได้รับ และมีมาตลอดชีวิตและตลอดไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนและโอกาสที่ฉันได้รับเสมอ วันนี้ฉันได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆรอบตัวมากมาย ฉันมีพลังที่จะทำสิ่งใหม่ๆด้วยความรัก วันนี้ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันได้ทำ ขอบคุณทุกพลังบวกที่ไหลเวียนในตัวฉัน วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังบวก ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ให้โอกาส แนะนำสั่งสอนทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ที่รักและหวังดีต่อฉัน ขอบคุณทุกคำสอนที่ช่วยให้ฉันได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ขอบคุณทุกแรงผลักดันจากครอบครัว ผู้มีพระคุณ และกัลยาณมิตร ขอบคุณทุกคำแนะนำที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆ และเส้นทางในการเติบโตที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นศรัทธาในตัวฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจ ขอบคุณธรรมชาติที่ให้ความสดชื่นและพลังชีวิตแก่ฉัน ขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันได้หายใจอย่างปลอดโปร่ง ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ผ่านเข้ามาตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตตลอดชีวิตของฉัน ที่ช่วยให้ชีวิตของฉันมีความสะดวกสบาย มีกิน มีใช้ เก็บออมและแบ่งปัน ขอบคุณทุกโอกาสที่เงินช่วยสนับสนุน ให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ขอบคุณความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่ดีมีคุณภาพของฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถดูแลครอบครัวที่ฉันรัก ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนให้ฉันมีความสุขและความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ขอบคุณเงินทุกจำนวนตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และเงินที่กำลังเดินทางมาหาฉัน ขอบคุณเงินที่เติบโต ผลิดอก ออกผลไม่หยุด ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และอิสรภาพของฉัน ฉันมีความสุขกับชีวิตที่ดีเยี่ยมของฉัน ขอบคุณชีวิตที่แสนจะผาสุกของฉัน ขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับ ฉันพร้อมที่จะทำภารกิจในวันถัดไปให้สำเร็จ ฉันพร้อมที่จะใช้พลังแห่งความสร้างสรรค์ของฉัน เพื่อสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันมีความมั่นใจที่จะบรรลุเป้าหมาย ขอบคุณสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันเปิดรับทุกนาทีที่เป็นโอกาสทองของชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็งและทรงพลัง ฉันเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความมีสติที่มั่นคง ฉันเต็มไปด้วยพลังและความกล้าหาญ ขอบคุณตัวฉันเองที่พัฒนาและเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันมีศักยภาพที่จะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้มีพระคุณที่ช่วยให้ฉันก้าวหน้า วันนี้ฉันได้ทำในสิ่งที่รักได้สำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันขอบคุณทุกองค์ความรู้และบทเรียนที่ทำให้ฉันเป็นคนเก่งขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับความสุขและความสงบในใจ ขอบคุณพลังบวกที่แวดล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณความสำเร็จที่ฉันได้รับแล้ว และขอบคุณความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาถึง ฉันมีพลังใจที่เต็มเปี่ยมในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่สร้างสรรค์ให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ขอบคุณความโชคดีที่ร่างกายของฉันแข็งแรงและสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ฉันทรงพลัง สามารถทำทุกภารกิจสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับการมีชีวิตที่ดี สุขสมบูรณ์ ทางด้านการเงิน การงาน และความรัก ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรี ฉันเป็นเจ้าของความโชคดี ขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันได้รับ และมีมาตลอดชีวิตและตลอดไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนและโอกาสที่ฉันได้รับเสมอ วันนี้ฉันได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆรอบตัวมากมาย ฉันมีพลังที่จะทำสิ่งใหม่ๆด้วยความรัก วันนี้ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันได้ทำ ขอบคุณทุกพลังบวกที่ไหลเวียนในตัวฉัน วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังบวก ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ให้โอกาส แนะนำสั่งสอนทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ที่รักและหวังดีต่อฉัน ขอบคุณทุกคำสอนที่ช่วยให้ฉันได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ขอบคุณทุกแรงผลักดันจากครอบครัว ผู้มีพระคุณ และกัลยาณมิตร ขอบคุณทุกคำแนะนำที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆ และเส้นทางในการเติบโตที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นศรัทธาในตัวฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจ ขอบคุณธรรมชาติที่ให้ความสดชื่นและพลังชีวิตแก่ฉัน ขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ ที่ทำให้ฉันได้หายใจ อย่างปลอดโปร่ง ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ผ่านเข้ามาตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตตลอดชีวิตของฉัน ที่ช่วยให้ชีวิตของฉันมีความสะดวกสบาย มีกิน มีใช้ เก็บออมและแบ่งปัน ขอบคุณทุกโอกาสที่เงินช่วยสนับสนุน ให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ขอบคุณความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่ดีมีคุณภาพของฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถดูแลครอบครัวที่ฉันรัก ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่สนับสนุนให้ฉันมีความสุขและความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ขอบคุณเงินทุกจำนวนตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และเงินที่กำลังเดินทางมาหาฉัน ขอบคุณเงินที่เติบโต ผลิดอก ออกผลไม่หยุด ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถ ในการบริหารจัดการเงินอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และอิสรภาพของฉัน ฉันมีความสุขกับชีวิตที่ดีเยี่ยมของฉัน ขอบคุณชีวิตที่แสนจะผาสุกของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จในชีวิตของฉัน วันนี้ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่สุด ฉันพร้อมแล้ว ที่จะนอนหลับพักผ่อน เพื่อฟื้นฟูร่างกายทุกส่วนของฉัน ให้มีพลัง พร้อมที่จะเริ่มต้นภารกิจ ที่ท้าทายในวันใหม่ ตอนนี้ ร่างกายของฉันผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลาย เบาสบาย พร้อมที่จะหลับแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ